สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดดูพ่อค้าแห่งต้าชิงอยู่บ้างเอ่ยสนุกมากเลย อย่าลืมไปดูกันนะคะ เรื่องนี้นอกจากคุณเฉินเสี่ยวนะคะ จะเป็นพระเอกที่มาในละครม้ามืดที่แบบความสำเร็จประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในตอนนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีคุณหลิวอี้หนิงเนาะก็โด่งดังขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดเลยนะคะ เพื่อนๆหลายท่านถ้าไม่มองรอบๆอาจจะงงว่าอะหลิวอี้หนิงหนิงเกอของพวกเรามาเกี่ยวอะไรด้วยนะคะ เกี่ยวซี่ก็ต้องดูว่าเพลงประกอบหรืออะไรใครร้องนะคะ <laughs> ละครนะคะเป็นย้อนยุคนะคะ ธุรกิจช่วงปลายราชวงศ์ชิงเรื่องนี้ค่ะ เขียนบทแล้วก็กำกับโดยคุณจางถิงนะคะโอ้คุณภาพขับจอเลยคุณจางถิงนำแสดงโดยคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็ซุนเฉียนนะคะ ออกอากาศตอนแรกทาง CCTV 8 ของจีนด้วยนะคะเรตติ้งทะลุ 3% อย่างรวดเร็วนะคะ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ท่านใดที่แบบดูผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไทยนะคะ ก็ดูได้สบายๆเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ชมนะคะต่างก็ติดตามชมซีรีส์เรื่องนี้อย่างใจจดใจจ่อเลย พร้อมชื่นชมการแสดงของคุณเฉินเสี่ยวที่ถ่ายทอดการเปลี่ยนแปลงของความเป็นกู่ผิงหยวนบัณฑิตผู้ถูกใส่ร้ายจากการสอบเข้าราชสำนัก สู่การสร้างชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจค่ะจากผู้หลบหนีหัวซุกหัวซุนนะคะจากขบวนคาราวานลักลอบขนเกลือ มาสู่หัวหน้าธนาคารนะคะเงินเป็นถุงเป็นถังค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าค้าชาด้วยนะคะบริษัทชา แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะบริษัทเกลือโอ้โหรวย <laughs> สู่การรวมกลุ่มสมาคมพ่อค้าเพื่อต่อสู้กับนะคะพ่อค้าจากต่างชาติ แล้วก็กอบกู้เศรษฐกิจของประเทศนะคะ การต่อสู้แล้วก็ความมุ่งมั่นในแต่ละขั้นตอนก็ล้วนสะท้อนใจผู้ชมอย่างลึกซึ้งเลยล่ะค่ะแม้แต่เฉินเสี่ยวนะคะ นักแสดงนำก็ไม่คาดคิดว่าโอ้โหเรื่องนี้จะสำเร็จนะคะ สูงมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็น masterpiece ของเขาเลยค่ะ นอกจากเนื้อเรื่องแล้วก็การแสดงของนักแสดงแล้วนะคะ เพลงประกอบนะคะ เพลงว่านเหลียงค่ะหมื่นตำลึง กลายเป็นไวรัลอย่างไม่คาดคิดเลยนะคะ แล้วผู้ที่ร้องเพลงนี้คือคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองค่ะ ประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าคนก็แหมทั้งดาวน์โหลดทั้งแบบเปิดฟังทั้งอะไร คือความนิยมพุ่งสูงขึ้นในทันทีเลยนะคะ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือก่อนที่เพลงนี้จะโด่งดังเนี่ย ก็จริงๆตำแหน่งเพลงของหลิวอี้หนิงเองในวงการเพลงประกอบภาพยนตร์ของเขานั้น ถือได้ว่าในช่วงหลังๆมานะคะ ไม่ค่อยมั่นคงสื่อจีนบอกอย่างนี้ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าพี่หลิวอี้หนิงของพวกเราไปออกคอนเสิร์ตเองด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ได้มีเวลาไปร้องอีกหลายๆเรื่อง <laughs> ไม่มีเวลาไง ตอนนี้ก็เลยนะคะ กลับมาละมาโด่งดังต่อในเพลงประกอบละครนะคะ ในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ก็ถึงแม้ว่าเขานั้นนะคะ พอหลังจากที่เป็นดาราโด่งดังแล้วพี่หลิวอี้หนิงก็มี ข่าวเนาะบนสื่อบันเทิงแล้วก็มีทั้งที่โดนโจมตีบ้างเรื่องของความหล่อว่าไม่หล่ออะไรเงี้ยนะคะ ก็ว่ากันไปค่ะ หลายคนนะคะมองผ่านเลนส์ทางภูมิหลังของอินฟลูเอนเซอร์ของทางพี่หลิวอี้หนิงนี่แหละ แล้วก็มีการโจมตีกันว่าตกลงเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเขาเป็นศิลปินแล้ว หรือว่าเขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นอะไรนะคะ ก็มีการทะเลาะแบบคุยกันไปแล้วก็ทะเลาะกันไปของชาวเน็ตค่ะ แต่อะไรก็ตามในตอน live stream ทุกครั้งนะคะ ทางด้านของหนิงเกอก็จะมีประโยคเด็ดๆฝากให้ถึงกลุ่มแบบซาแซงหรือว่ากลุ่ม anti อะไรต่างๆนั่นแหละก็ว่าไปเนาะแล้วจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องของโทนเสียงด้วยค่ะ เสียงของเขานั้นนะคะบอกว่าเวลาร้องเพลงที่เป็นย้อนยุคเนี่ยก็คือให้ความโอ่อ่าให้ความยิ่งใหญ่นะคะของละครย้อนยุคมันสะท้อนออกมาแล้วก็ทำให้เขามีโอกาสมากมายเลยนะคะคนก็อยากร่วมงานกับเขาด้วยค่ะส่วนชาวเน็ตบางคนก็ปากดีนะคะก็บอกว่าโอ๊ยหลิวอี้หนิงร้องนะเรื่องไหนเรื่องไหนก็ดูสไตล์คล้ายๆกันหมดนะคะแม้กระทั่งเพลงที่เขาไปออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ดูแล้วสไตล์คล้ายๆกันอ้าวแล้วแต่ค่ะ ชาวเน็ตจีนเนาะแล้วก็แม้ว่านะคะเขาจะทำงานแต่ละโปรเจกต์ด้วยความเป็นมืออาชีพอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เขาทำทุกอย่างที่เขาทำได้เลยนะคะมีทั้ง live stream มีทั้งเพลงแล้วก็มีทั้งไปแสดงเองก็มีค่ะจนกระทั่งนะคะตอนนี้ทุกคนเหมือนกับแบบก็ได้เห็นคุณหนิงเกอนะคะในหลายๆรูปแบบเลยแล้วก็การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็หนิงเกอเองก็มีการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้เรียบเรียงเสียงประสานหลายต่อหลายคนนะคะทำให้เขาก็มี connection ที่กว้างขวางนั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะดังนั้นนะคะเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าคุณหลิวอี้หนิงจะมาร้องเพลงประกอบในเรื่องนี้เพลงหมื่นตำลึงเนี่ยนะคะก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเพลงของเขาจะดังกระหึ่มขึ้นมาแล้วก็ฮิตติดลมบนด้วยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าทั้งละครแล้วก็ทั้งเพลงก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะในขณะนี้ก็ทำให้ชื่อของคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงเองก็มีคนพูดถึงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยนะคะมาพูดถึงเพลงกันหน่อยนะคะผู้ที่แต่งเนื้อร้องคือคุณฉีเหยียนถายนะคะซึ่งเป็นผู้ที่แต่งเนื้อร้องนะคะส่วนดนตรีประกอบแล้วก็ produce นี้โดยคุณหลิวเจ้าหลุนค่ะก็ทีมงาน production เขาบอกว่าระดับแนวหน้าเลยนะคะก็จริงๆแล้วชาวเน็ตจีนก็หากันใหญ่เลยคือเพลงมันเพราะไงก็เลยไปดูว่าใครแต่งบ้างอะไรบ้างทีมไหนมานั่นเองนะคะโอ้โห <laughs> ก็ถือได้ว่านะคะนิยายเนาะต้นฉบับของเรื่องพ่อค้าแห่งต้าชิงเนี่ยที่จีนเขามีอยู่5เล่มนะคะเป็นนิยายคลาสสิกเช่นเดียวกันแต่ว่าแอดวานก็ไม่ใช่แนวเรื่องนี้ไงก็เลยยังไม่ได้อ่านนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าในเวอร์ชันละครเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็อาจจะแบ่งอย่างที่แอดวานบอกแบ่งเป็น2คลิปแล้วกันนะคะคลิปละครึ่ง <laughs> เป็นแบบพอดแคสต์นะคะเพื่อนๆนอนฟังสบายๆไปเนาะหลับตาฟังนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูผลงานของคุณเฉินเสี่ยวต่อไป ซึ่งกำลังมันเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันนะคะ ตอนนี้ติดหนึบ ทุกวันจะต้องเปิดดูก่อนเอ๊ะวันนี้มีกี่ตอนนะมีกี่ตอนนะนะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับทั้งนักแสดงก็คือคุณเฉินเสี่ยวด้วยนะคะ นี่ก็เป็นผลงานเรื่องแรกเนาะตั้งแต่ที่เขามีข่าวว่าได้หย่าเรียบร้อยกับทางคุณมิเชลเฉินแล้วนะคะ นี่ก็เป็นผลงานย้อนยุคเรื่องแรกที่ on air ออกมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็แต่ก่อนเคยเป็นม้ามืดเช่นเดียวกันเดี๋ยวก็จะมา on air ซึ่งเป็นพระเอกคู่กับนางเอกคุณเหมาเสี่ยวถงนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องรอดู ส่วนเรื่องนี้พ่อค้าแห่งต้าชิงคู่กับซุนเสียนนะคะซุนเฉียนก็น่ารักดีน้องเขาน่ารัก แต่ว่าบทดู บทหน้าเบิร์ดเหมือนกันนะคะบางฉากบางอะไร ก็น่าเบิร์ดกะโหลกมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพลงเพราะมาชมคุณหลิวอี้หนิงกันบ้างนะคะ ก็เขาบอกว่าชาวเน็ตจีนบางคนเนี่ยก็คือไปคอมเมนต์ประมาณว่านี่นะ เปิดรีฟังนะคะ คือเพลงเนี้ยเพลงประกอบละครหมื่นตำลึงนะคะ ก็คือเพลงที่คุณหลิวอี้หนิงร้องเนี่ยเขาฟังฟังฟังทั้งวันเลยนะคะ ก็รีฟังอยู่เพลงเดียวบางคนติดแล้วก็ติดไงเพื่อนๆแต่หวานก็บางทีแล้วก็ติดเหมือนกัน คือการฟังเพลงเดียวไปเรื่อยๆ มันก็สร้างสมาธิได้เช่นเดียวกันนะคะละค่ะ ก็หลังจากความนิยมนะคะ อย่างล้นหลามของทั้งซีรีส์ก็ดึงให้เพลงประกอบนะคะ ในเรื่องนี้ก็ดังไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเนาะผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลมีเดียที่พึ่งพาทรัพยากรซึ่งกันและกันก็ช่วยทำให้ทั้งละครทั้งเพลง แล้วก็ช่วยทำให้ตัวตนของศิลปินเองก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็มีกระแสการจราจรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เรื่องที่น่ายินดีเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็คือชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะ ก็บอกว่าอยากให้เฉินเซียวกับหลิวอี้หนิงนั้นได้ร่วมงานซีรีส์กันสักเรื่องเถอะนะคะ โดยให้เหตุผลไว้ดีอยู่นะ ก็คือคนหนึ่งทำให้กู้ผิงหยวนนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นมา นั่นก็คือการเป็นตัวละครที่มีชีวิตนะคะโดยคุณเฉินเสี่ยวค่ะ ส่วนอีกคนก็ร้องเพลงที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของกู้ผิงหยวนออกมาให้ นั่นก็คือคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาควรจะได้มีผลงานร่วมกันนั่นเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะของการกลับมานะคะของคุณเฉินเสี่ยวในครั้งนี้ แล้วก็การมุ่งมั่นฝึกฝนทักษะอยู่ตลอดเวลานะคะทั้งคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงเองเนี่ยก็ทำให้พอโอกาสมาถึงแล้วก็คว้าคว้าคว้าเอาไว้ได้เลย ไม่ต้องแบบสะดุดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะเอาละค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะพ่อค้าแห่งตาชิงค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ